มิตตี้เป็นสาวน้อยเสียงภาคคุโรมุนชิซุกุจังอา
คุรินจังเป็นสาวเสียงผ้าเด็กนักเรียนชายกับเด็กนักเรียนหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำ
มิตตี้เป็นสาวน้อยนักบัลเล่ต์ไหนชุดสวยและหน้าตาเสียงภาคจะเหมือนกับเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง
ได้แก่
คุโรรุนชิซุกุจังอาเสียงภาคของพี่มัธยมชายกับพี่มัธยมหญิงของโรงเรียนบ้านบางถ้ำ
นิรวิน นี่ บุญศิลป์นี่
ปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ
สุริยาแซ่ย่าง
บิลลี่บิลลี่การ์ตูนคุโรมุนชิซุกุจังสอง
นี่ เวฟว้าว
ขนาดตัวละครของพี่มัธยมชายกับพี่มัธยมหญิงของโรงเรียนบ้านปางถ้ำ
ไม่น่ารักเลยแม่หน้าตาจะเหมือนกับวูดดี้วอลซับเบียบ
สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบพวกมากัน
นี่ณัฐวุฒิ นี่ธนาดลแซ่เฮอนี่สอนชัยแซ่จ๋าว
อันนี้นี่นี่นาทวุฒินี่บุญศิษย์นี่สอนชัยนี่นี่นางกรแซ่คุงนี่อีคิวนี่เทวโนแซ่เจ๋า
นี่ สุภวัฒน์ นี่ อาตอน นี่อุ๋มอิ๋ม
นี่สุกี้แซ่เจ๋านี่นาทพระสุนทร
มันนามิดะคุงแม่หน้าตาจะเหมือนก๊อฟเปียกนี่สุชาดีคามา
นี่พิวนี่สุชาดี
นี่เหมือนแขนนี่นุ่นนี่ชนะภา
นี่พี่เจี๊ยบ
นี่พี่เนยเหมือนจันก็ยังคิดถึงนี่อาหมวยนี่ชอดทิพย์นี่พิมออน
นี่คุณนิสานภา นี่ชาดีนี่ นี่ลาวดีอันนี้คาริยาโซอันนี้ไก่ตะมุตะมิ
นี่พี่ฟอร์มอส นี่ มินตี้นี่
เป็นไงคะชิซุกุจะเสียงภาคณัฐวุฒิแสงสีจันอยู่บ้านน้องโยงอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางท่าอยู่นี่ค่ะ
พี่บีม ฮะนี่คือมีการพูดซ้ำ
นี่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 แล้วก็นี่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 ก็ชนะชนะ
ราระเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านปางถ้ำ
สปาเกอร์ซิง บีบีดีบอบบีดีบูวินนี่เดอะพูอีคิวซังอันนอตี้ยองมอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อีคิวซังอยู่ไหนจอมสนแก้ผ้า
อยู่ไหนล่ะเนี่ย อยู่ไหน
นั้นมันสุกิแซ่จ๋า
ค้นคว้าค้นคว้าค้นคว้า
ฟังหมีไหน
อ่ะอันนี้พัทรพลแซ่จ๋าอยู่นี่อันนี้เด็กว่าอย่าเบเคเอเคตัวสีส้ม
ต่อมาที่สองวันนี้มิตี้จะมาพากย์อะไรนะคะ
เก่งมากจ้า
ชื่อนามิดาคิมินามิดาคิมิอะไรวะนามิดาอยู่นี่ค่ะนามิดาคิมิหน้าตาเหมือนว่าได้ใช่อยู่นี่ค่ะและครั้งนี้ชื่อนามิดาคุณตอนสีน้ำเงินหน้าตาคีบาลิซ่าขมวดคิ้วตาขาตาดาตาโตหมายสุดเก้าหัวใจสีฟ้าเหมือนเอเรียยักษ์
นี่ โมย่า ทำแบบนี้ หน้าตาเหมือนภัทรพลแซ่จ๋าวฉันชื่อว่ากอผาแดงหมูสิมอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางท่ามเปียกอยู่นี่
ตอนนี้หวานปาหูปาเป็นเฮเรสเปียอันนี้นามิดาคุณตอนสีน้ำเงินหน้าตาคิ้วตาป่าดูลานาหน้าตาจะเหมือนกับอมรแก้วแซ่เติน
อันปังวูแมนอันปังแมนทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนกับบุญศิลป์กองสุขอยู่ที่โรงเรียนบ้านปางท่ามเปียก
ชื่อเธอบัดดี้อยู่บ้านน้องโยอยู่ที่โรงเรียนบ้านทำเปียนี่เหมือนกันอยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่
นี่นี่แล้วก็นี่นี่
เดริบอจังทำแบบนี้อ้าวนี่นี่นี่จะกินนี่เดี๋ยวว่ามาถูกแล้วเก่งมากจ้ะ
นี่นี่คือตาเป็นหนูนี่กดที่นั่นแซ่จ๋าเนาะอะไร
ดูเหมือนไอ เค อีเอคีตัวสีส้ม
เราไม่ได้กันเถอะ ไอ้อีคิวซัง
เบสคินีและซินเดอเรลล่าเบสผู้ชายเป็นพีกี้พูดถูกแล้ว
อีคิวซัง
ไอซ์เป็นจิตราพรทำแบบนี้ทายยิสวรการพรหมเทพ เอิร์ธเป็นเวฟ
อย่า
ทำแบบนี้ทายสิบภัทรวดีอุรชื่น
มิสเตอร์พีกับมิสเตอร์เดวิเดีย แต่พี่จะมาเต้นบัลเล่ต์ไปแล้วบัลเล่ต์
ยาซิมีกันเด็กจัง
The Grammy Gold Singers จี เอฟ Grammy Official
พี่พลอยภัทรพล มักบุญศิลป์ โมย่ากับซาน่าอาปาแมนถ้าแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสองเหมือนกับบุญศิลป์กับภัทรพลเปียก
ยิงว่าเสียดา
ผลักเล่น เล่นกัน
ทำกันแกพี่บานี่
อันปาแมนผลักเล่นหัวเราะเยาะโมย่าก็หัวเราะทำแบบนี้หน้าตาทั้งสองเหมือนบุญศิลป์กับภัทรพลเปียก
เอาเดี๋ยวน้อยเราเล่นของน้องบานี่กับพี่บานี่แต่น้องบานี่ได้เป็นบอลพี่บานี่ได้เป็นพีเอ
อย่าไปมากับพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสเปียกอยู่นี่จ้า ทำแบบนี้เล่นที่อะไร
ที่เต้นบัลเล่ต์เดอะบัลเล่ต์แกรมมี่โกซิงเกอร์
อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวว่ามันถูกแล้วเก่งมากจ้า ปุ๊บน้องเป็นอินดี้ไลลาแพรวะ ปีที่แสนสุข perfectly perfect
จำสาวที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ก้นครัวกับแม่เลี้ยงใจร้ายได้ไหม
ซินเดอเรลล่า
ซึ่งต่อมาก็ได้เจอรักแท้ เพราะเธอไม่ละทิ้งฝันสวยงามที่มีในใจ
บุญศิลป์เลี้ยงหมาน้อยผู้น่ารัก
เนี่ยล่ะเป็นจริงได้ก็เพราะมีคนช่วยอย่างเพื่อนหนูที่เย็บผ้าได้กับนางฟ้าที่เสกฟักทองเป็นราชรถ
เอากระดูกมากิน หมาน้อยกินกระดูก
ก็ เธอคนนั้น
บุญศิลป์รักหมาน้อยที่สุดเอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธ
คือฉันเอง
orange angry การ์ตูนเอิร์ธเป็นนางมารร้ายทำแบบนี้อาซิซีพิกกี้เบสคินีอีและซินเดอเรลล่าเบผู้ชายเป็นมอส
มีชีวิตที่แสนสบายเธอกลับพื้นทานกลายเป็นทอง
พัทรพลสั้นดาทำเอสายนาฬิกาข้อมือ
เธอเป็นเจ้าหญิงแท้แล้วเมื่อเพราะว่ามีรองเท้าเจ้า
ชี้หน้าทำท่าเต้นเป็นพัทรพลใส่ชุดนักเรียนทำเอหรือพัทรพลชุดสองที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านมันถ้ำ
เขาเป็นเธอเป็นที่พึ่งแล้ว
จัดงาน
กลายอยู่มาจนจบเป็น
วันแม่ไทยเลขอะไรทำแบบนี้ได้อยู่ให้อยู่แค่ยี่กินส้มสีส้ม
ถ้านางต้องนางฟ้าของฉันจะสวมรองเท้าที่ฟิตเป๊ะของเธอไหม
เอิร์ธส้มโกรธ
รองเท้าหม่อมฉันนี่
เอิร์ธ
อ้าวไม่ให้
orange angry การ์ตูนเหมือนกับเป็นมอสทำ
รีบเถอะนะ นางฟ้ารอแล้วล่ะ
คราวนี้พวกหนูจะใช้รองเท้าทำอะไรนะ
แบบนี้เดี๋ยวสิมีพัทรพลนี่หัวละชึ่ง
เรือมั้ง
ไอเป็นจิตตาพรทำแบบนี้ไทยยี่สองวรการประเทศแล้ว
ถึงวันที่ดีเป็นหนึ่งใจที่
นี่บุญศรีนี่พัทรพลเดี๋ยวทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินผม ยายแค่ยี่สีส้ม
ทำงานคงไม่ไปทำไมสู้ที่ทุกข์นั้นตายดีกว่าหักถูพื้นและล้างจานแทบป่ายอดเลยล่ะเล็บหักแล้วนี่ซินเดอเรลล่าเสวยความสุขที่ว่าไม่มีทุกข์ฉันน่ายินดีแต่พวกเราคงไม่ได้เชิญไปที่ในงาน
เบสคินีและซินเดอเรลล่าเป็นผู้ชายพีกี้พูดถูกแล้ว ซินเดอเรลล่าเสวย เดี๋ยวมันไม่ทัน ถูกที่หมายถึงใส่แค่ตุ้มหูแล้วก็รองเท้าไงสามีติตราโป๊กะและล่าอาบน้ำคนหรือไหลเบอร์ยี่เก้าโป๊กะและล่าทำแบบนี้ไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือน
เหตุไหนก็มักไม่สักวันไหนเจ้าชายที่ฉันไปหา เมื่อไรทันใดก็มา
บี เอ็ม กับเวฟเปียบไก่แม่เลี้ยงใจร้ายเฮกเกิลแอนด์เจ็คเกิล
ปีอะไรทนไม่ไหวฉันเลวร้ายสิ้นดี
สิ่งดีกี้ พี่สาวใจร้ายทะเลาะกันสู้กันดึงผมไม่งั้นเดี๋ยวผมขาดผมร่วงมันจะไม่สวย เดี๋ยวหัวล้านทำเหมือนแม่ชีไม่น่ารักแม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้บาวาซัมเบียบ อันนั้นเสียร้องเพลงเสียงเศร้าไปถึงเธอแล้ว
อาจมีสักคนมอบใจเขานั้นมาให้เปิดเผยโลกทั้งใบ
เฮ้โบกะไลล่า
ให้เธอและขอความรักมัน
โบกะไลล่าอาบน้ำคอหรือไหลเบอร์ยี่เกา
ที่ใจฉันให้ เธอค้งสุขดวงใจกว่าฝันอันเลิศเลอ ถ้าความรักนั้นเสนอ
ไม่ให้
อันปังแมนเลี้ยงหมาน้อยผู้น่ารัก
รีบเถอะนะ นางฟ้ารอแล้วล่ะ
ใบหน้าของอันปังแมน
คราวนี้พวกหนูจะใช้รองเท้าทำอะไรนะ
คิ้วตาคล้ายคล้ายบุญศิลป์กองสุขอยู่น้ำยวนเปียบอันปังแมนแม้หน้าตาจะเหมือนกับบุญศิลป์กองสุขอยู่น้ำยวนเปียบ
เรือมั้ง
ที่วันที่ดีเป็นใจที่
พันสีกี้ เบสคินีอิลัสเดอร์ลาเป็นผู้ชายเป็นมอสเดี๋ยวผู้หญิงเป็นเหมือนแทนแล้ว ไอซ์เป็นจิตรพรไทยยี่สองเป็นหญิงวรการพรหมเทพเอิร์ธเป็นเวฟเดี๋ยวจิกกี้
คนทำงานคงไม่ไปทำไมสู้ทุกข์นั้นตายดีกว่าหักถูพื้นและล้างจานแทบป่ายอดเลยล่ะเล็บหักแล้วดีซินเดอเรลล่าเสวยความสุขที่ว่าไม่มีทุกข์ฉันน่ายินดีแต่พวกเราคงไม่ได้เชิญไปที่ในงาน
โมย่าทำเอลสันนาฬิกาข้อมือชี้หน้าใบหน้าของโมย่าคิ้วตาคล้ายๆพัทรพลแซ่จ๋าอยู่หมู่สิบเปียบ โมย่า แม้หน้าตาจะเหมือนกับพัทรพลแซ่จ๋าอยู่หมู่สิบเปียบ
เหตุฉะนั้นก็มักไม่สักวันไหนเจ้าชายที่ไปหา
ทำแบบนี้จอมพลังที่มาอยู่แค่แย่ที่ตัวสีส้มเก่งมาก เมื่อกี้โมย่ายืนทำแล้วโมย่าเดี๋ยวแม่น้องใส่ตัวนั้นเรียกก็ได้อยู่ใน อย่าอย่าอย่า เออต้องรถเออโอเรนเอ็งกี้การ์ตูนเออเป็นบอลอย่างนี้กี้แบบนี้นะแต่ล่าเด็กผู้ชายกี้ถูกแล้ว
พื้นและล้างจานแทบบายอดเลยล่ะเล็บหักแล้วนี่ชิมแล้วเราเสวยความสุขที่ว่าไม่มีทุกข์ฉันน่ายินดีแต่พวกเราคงไม่ได้เชิญไปที่ในงาน
ไอ้เป็นจิตตาพลเดี๋ยวพี่มินนี่ถ่ายยี่สองวันแล้วกันผมเทพแล้ว สามีตินรา ทำร้าย
เหตุฉะนั้นไม่ต้องฟังไม่สักวันไหนเจ้า
พี่สาวใจร้ายทั้งสอง อยู่เดี๋ยวนี้นะ พี่สาวใจร้ายทั้งสอง
ที่วันที่ดีต้องอยู่ดวงใจเธอแสนสุขใจ
เจ้าหญิงซินเดอเรลล่ากับเจ้าชายชามิงครองรักกันทำแบบนี้เหมือนก๊อฟกับแถนตามุตามิเปียก
คนทำงานพวกนี้ไปทำไมสู้ติดคุกจนตายดีกว่าขัดถูพื้นและล้างจานแทบ
พี่สาวใจร้ายทำงาน จาน เละเทะห้องครัวเละเทะ
ยอดเลยล่ะเล็บหักแล้วนี่ชิมแล้วเราเสวยที่เธอแสน
ห้องรกไปหมด สามีตินราทำร้ายทำร้ายนายอาวิสบอกเขาเป็นที่มาสับเปียก
คนทำงานพวกนี้ไปทำไมสู้ติดคุกจนตายดีกว่าขัดถูพื้นและล้างจานแทบบายอดเลยล่ะเล็บหักแล้วนี่ชิมแล้วเราเสวยความสุขที่ว่าไม่มีทุกข์ฉันน่ายินดีแต่พวกเราคงไม่ได้เชิญไปที่ในงาน
บอมไข่เจียวบอมไข่ไก่เทียมมา ไม่ต้องเลมอนเป็นเดต้าเอาส้มมาตีไข่ ไข่เจียวฟูฟูทอด ไลล่า ไข่ดาวมาทอ
เหตุฉะนั้นไม่ต้องฟังไม่สักวันไหนเจ้าชายที่ฉันใฝ่หา
ด ปันปันฉีดวัคซีนเป็นที่สุดกับกล้องทำเหมือนกับเหมือนเบบีร้องไห้เบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย
เมื่อไรกันไรก็มาจะ
น้องเด็กอินดี้
สิบปีอะไรก็ไม่ไหวช่างเลวร้าย
ฮ่า บอยพนมไพรตีเด็กทำแบบนี้ไทย ยี่หกเป็นดวงดีแซ่จ๋า
อาจมีสักคนมอบใจเขานั้นมาให้เปิดเผยโลกทั้งใบ
โมย่าทำแบบนี้
ที่ฉันไม่เคยเจอ
ไม่หน้าตาจะเหมือนกอล์ฟเปียบ
และขอความรักมันที่ใจฉันให้
หน้าตาคล้ายๆเกาะฟรุตตี้องุ่นดำเนินเปียบ
เธอ คงสู่ดวงใจจากฝันอันเลิศ
อยู่นี่กันจอทะเลนเออทำไมมีน้ำตาคนดี
หากความรักนั้นเสนอให้
ทำไมไม่ยอมแบ่งปัน เอิร์ธเป็นหมีภูทำแบบนี้เหมือนกับเป็นมอสเปียบเดี๋ยวเสียงมีพัฒนาดีหัวเราะชื่น
มา ได้
เด็กรีบนั่งทำแบบนี้จอทะเลสิว่าอยู่ใหญ่ๆที่ตัวสีส้มเก่งมากนะ
ชายคือเจ้าชายรูปงามส่วนซ้ำไว้ก็ช่างสวยสง่า
อันปังแมนเป็นมอส หน้าตาคล้ายๆวินนี่เดอะฮูหมีภูเปียบทำแบบนี้ไทยสิสิพิกกี้เบสคินีอินและซินเดอเรลล่าเป็นผู้ชายเป็นพิกกี้พูดถูกแล้ว
เอาที่เร็วๆเข้านะ เวลาจวนถึงอยู่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นโมยาทำแล้วชูสองนิ้วชูหนึ่งนิ้วแล้วโมยายืนทำแล้วชูหนึ่งนิ้วทำแบบนี้ได้ก็ใส่เป็นนักเรียนก็ทำเรียน เดี๋ยวโมยาเสียงไว้กำอยู่นี่ เสียงสายไว้กำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบนี้ได้สิบห้าวันนี้ อะไรนี่นะใจก็ดี ทำไมไม่ยอมแบ่งมัน เออไม่ว่ามันหมด จังเดียวพี่อืดจอเลยเดียวสิบหน้าหญิงครีมแล้ว
อยากจะโชคดีเหมือนกันติดตาเอา
ไอ้เป็นจิตตาพรทำแบบนี้ทายยี่สองเป็นหญิงแก้มแล้ว
ฉัน
เจ้าหญิงอเนสเซียอเนสตาเซี ปีนต้นไม้อย่าลื่นตกลงมา
แรงฉัน
หนูทั้งสองรู้
ฉันใช้เวทมนต์วิเศษเสกสิ่งที่
เวทมนต์เสกคาถาวิเศษบิบิดี้วาวิดีบูเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเป็นหมวยแทน
บ้านตะเกียบ เหมือนสิ่งที่ฉันส่งเธอไปงาน รำ
ซินเดอเรลล่าฉันนี่เอง เวทมนต์ เจ้าหญิงอนาสตาเซียปีนต้นไม้
แม้ฉันอยากจะโชคดีเหมือนกันคุณป้าเอาไม้
ปีที่แสนสุข
มาแบก ฉันเต็มใจจะขอเป็นหวา
ขอเรื่องเร่อ
นมองดูอนาคตบ้านฉันชัดเจนอย่าง
พี่ว่าสิ
หงจุกรุกหัวใจ
นี้ แน่นอนบอกเลย
เกิดอะไรขึ้นเจ้าหญิงอนาสตาเซียตกต้นไม้ขอเรินร่าตกแล้ว สามีติตราทำร้ายแนนยาทวิสทำกับฟุตตี้วาวซอบเบียบ
ที่เต็มบัลเล่ต์เดอะบัลเดกันนิโกซิงเกอร์ จี เอ็ม เอ็ม
ย้อนเวลา เวทมนต์เปลี่ยนอดีต
พี่บานี่ น้องบานี่เสียงพี่เสียงเข้าสู่พี่บานี่เสียงเข้าสู่กินจ้ะ เดี๋ยวพี่บานี่แล้วต้องกินแล้วน้องบานี่เลยก่อนจะหนีอุบัติ
โมย่าหน้าตาเหมือนพัทรพลแซ่จ๋า ทำแบบนี้เอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธเป็นมดทำแบบนี้ทายสิหญิงครีม
คุณแม่
เกิดอะไรขึ้น
อนาสตาเซียหายไปไหนมา งานตามเธอแม่
โมย่าเป็นองุ่นดังแมนทำแบบนี้หน้าตาเหมือนพัทรพลแซ่จ๋าเบียว
ระเบิดทุกปัดสูตรแล้ว ไม้ตะเกียบ แม่ใช้สบู่
เมื่อกี้โมย่าอยู่อนอนไมเคิลแจ็คสัน
ไม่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 ใช่ไม้ตะเกียบ นี่คาถาวิเศษ
โมย่าเสียงใสเหมือนพัทรพลแซ่จ๋า
บ้าไปแล้วค่ะคุณแม่
โมย่าร้องเพลง
ลูกเห็นยายอ้อเพ้อๆคนหนึ่งใช้ปีแสงเสกชุดหรูให้ซินเดอเรลล่าสาว
ย่อนอนรอไมเคิลแจ็คสัน โมย่าเสียงเหมือนพัทรพลแซ่จ๋าทำแบบนี้เอิร์ธส้มโกดเอิร์ธโอเรนอิงกี้การ์ตูนเหมือนอีบิเดี๋ยวซิมเป็นหญิงครีมแล้ว
เจ้าชายด้วยหนูก็กลัวจนท่วมโอ้ยมาฉันจะให้ดู คาถามันว่ายังไงนะไม่ดีไม่ดีฮู้
เดี๋ยวคุณริงจัง ทำแบบนี้จบทะเลสิบห้าวุฒแอคคี
ไม่สิไม่สิจำได้แล้วโอ๊ะ
เสียเวลาเอิร์ธ
ออกแล้วออกแล้วบิ๊กไปดี
เอิร์ธส้มโกรธเอิร์ธทำแบบนี้สิหญิงครีม
โอ้เธอนี่เอง
สามีติตราอีกสิอีกสิ
วางลงเดี๋ยวนี้เลยหนูคาถานี้อาจเป็นภัยมหันต์ได้ถ้าอยู่ในมือของคนที่ไม่ควร
สามีติตรา
มาซะดีๆยายเด็กเมื่อวันซืนฝันไปเถอะเธอบิ๊กไปดีบ๊อบ
นางฟ้าแม่ทุนหัวย่างคาถาวิเศษเจ้าหญิงอนาสตาเซียเดี๋ยวเจ้าหญิงเป็นนางมารร้าย เสกคาถาวิเศษ สามีติตรา ทำร้าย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  ขายแก้ฉันเท่าไร
ดูไปกันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวมา
คุณจะทำมาเดี๋ยวนี้คุณมาที่
เราก็วันนี้มาทำยัง
ชายไปเลยยายผีบ้านผีเรือนบิ๊กไปดีบ๊อบไปดี
โอ้ น้องเป็นตี้เป็นบีเอ็ม ไลล่าแพ้ว่าแพ้เวฟ ป๊อบกล้วยน้ำว้าเป็นบีเอ็มไลล่าแตงโมจินตราเวฟ
โอ้ นี่นี่เออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย
นางฟ้าแม่ทุนหัวย่างคาถาวิเศษเจ้าหญิงอนาสตาเซีย
อ๋อ คือหนูหนูหนูขอโทษไปเลยยายผีบ้านผีเรือน
บีบีดีบอบดีบู นางฟ้าที่หายไป นางฟ้าแม่ทุนหัวปูนปั้น แม่เลี้ยงใจร้ายน่าเศร้ามากเพราะถูกโดนตี
อ๋อ นี่นี่เออเออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย
นี่นี่ เป็นอะไรหรือเปล่ายาย
อ๋อ
นางฟ้าแม่ทุนหัวปูนปั้นทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนไก่เวฟแม้หน้าตาจะเหมือนกับวูดดี้บาวาซัมเบียบ
คือหนู หนูหนูขอ เออ เออ นี่นี่เออเออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย อ๋อ คือหนูหนูหนูขอโทษคือคือหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่เองเบื้องหลังซินเดอเรลล่าดาบนั้นคืนสนองแน่ ลูกรู้ไหมนี่มันหมายถึงอะไร
โมย่า ทำแบบนี้ทำไมหน้าตาเหมือนภัทรพลแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อ
หมายถึงไม่ต้องซักผ้าแล้ว
เออ
ว่าก๊อฟผาแดง
มันหมายถึง
หมู่สิบอยู่ที่โรงเรียนบ้านปังถ้ำเปียก
อำนาจ ทรัพย์สมบัติ การล้างแค้น
อันปังวูแมนอันปังแมน ทำแบบนี้เป็นบุญศิลป์กองสุขอยู่นี่
อ๋อ ถ้างั้นลูกขอร่ำรวยแบบผิดปกติ
เดี๋ยวริบบอนจังทำแบบนี้
ลูกขอ
เล่นที่อะไร
ตัวนะ
ทำแบบนี้ จอมทะเลน
ลูกลูกฮะ
สิบสี่สิบห้า
ละเร่ง
แม่นันตาทั้งสองเหมือนกันจากกี่ให้ดีว่ารู้แล้ว
ฉันจะล้มล้างมนตรา
ไอ้เป็นติดตาพล
และก็จะเอาทุกอย่างที่เป็นของพวกเราคืนข้าแต่มหาพลังครูแห่งสากลโลก
ไอ้เป็นเวฟ เดี๋ยวจอมทะเลสิบกับยี่สอง แม่นันตาทั้งสองเหมือนกับเป็นทีมกับวรากาผมเทเปียบ
บิบดีบับดีบู
เรโบไดพาราสไปกับแลลิตี้ดิสกัสเต็ดออนเฮอร์ไอส์ ทำแบบนี้ทายยี่สี่กับยี่ห้าแม้หน้าตาทั้งสองเหมือนกับเหมือนกับน้ำเปียบ นี่บุญศิลป์นี่พัทรพล โมย่าเล่นกับซาน่าอันปังแมน
ทราและสุริยันจงหมุนกลับหวนย้อนวันเวลาและวารีจากวันเสวยสุขสมโภชของซินเดอเรลล่าสู่ช่วงวิบากกรรมของข้าเริ่มขึ้น
อังปังแมนกอดผลักเล่นโมย่าเสียงหัวเราะเยาะ ถ้าแบบนี้เหมือนกับมากับพี่พลอยเปียบ อยู่นี่จ้า นี่ชีโร่เป็นโรเป็นมาแล้วถ้าแบบนี้ไทยสามเก้าเป็นพัสกรระลึก เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวาซัมเบียง นี่เด็กหญิงสุริการคุณซับ โมย่า หน้าตาเสียงภาคเหมือนกับภัทรพลแซ่จ๋าวชื่อเล่นชื่อว่าก๊อฟผาแดงหมู่สิบอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางห้ามเปียก อันปังวูแมนอันปังแมนทำแบบนี้หน้าตาเสียงภาคเหมือนกับบุญศิลป์กองสุอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางท่ามเปียกอยู่นี่
ว้า ว
เดี๋ยวริบบอนจัง
แกรนรู
โดนแกล้งหวย มินตี้มีความสุขที่ได้แกล้ง
ได้ผล
เลอเลิศสเนี่ย
หวยเลขอะไร เกิดเดี๋ยวจอมทะเลน
เรื่องนี้เงียบไว้เฉพาะเราเท่านั้น
ทำแบบนี้ทายสิบสี่กับสิบห้าหน้าตาทั้งสองเสียงภาคจะเหมือนกับไอ้พีกี้ไก่เดี๋ยวว่าจะจำเปีย ไม่นะไอ้แกอีต้องสีส้มเบสกินี่แหละสินะแล้วเป็นผู้ชายพิงกี้บิบินี่ว่าลิว
บ้านผีเรือน
สามีนิราสามีนิราอย่าหนึ่งนะอย่าหนึ่งทำร้ายฉัน ป๊อบน้องเด็กอินดี้และแล้วแบบว่า ย้อนเวลาเวทมนต์เหรียญดินในฮาโลวีน ทำมากับวันนี้มาสองเดียบ นางฟ้าแม่ทุนหัว ข้าวนมเป็นพนิตารัตการกุล เจ้าหญิงอเนสตาเซีย กุ้งหนึ่งเป็นจิตรพรยาง นางฟ้าแม่ทุนหัวแย่งคาถาวิเศษเจ้าหญิงอเนสตาเซียทำแบบนี้ หน้าตาทั้งสองเสียมาจะเหมือนกับจิตรพรกับแดนนี่ มันเบบีร้องไห้เบบีวิ่งเบบีหัวใจ น้องเบบี้ ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก น้ำฟ้าแม่หัว น้องเด็กนี่ไม่อยากกินผัก น้ำฟ้าแม่หัวทำไมถอยไม่ออกล่ะจ๊ะ ใจอันนี้ตาเซียแพรวาไม่กินผักคือแพรวา อเนสตาเซียแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอดใจอันนี้ตาเซียไม่ออก ใจอันนี้ตาเซียเดียวพอได้ยัง เจ้าหญิงบิบิดี้บอบบิดี้บู นางฟ้าแม่ทุนหัวนางฟ้าบุญบ้านหายแล้ว
อยากไปเลยยายผีบ้านผีเรือนพี่มานี่มานี่บู
โบเยอร์กับซันน่าอันปังแมนนิบุญศรีนิวัฒรพล ทำแบบนี้ เบอร์เลขอะไร
เออ
แกล้งหวยเลขอะไร
นี่ เออเออเป็นอะไรหรือเปล่ายาย
ทำแบบนี้
อ๋อ
จมทะเลทะลุทะเลใส่
คือหนู
ทำแบบนี้
หนูขอโทษ
ทายสี่สิบห้าหน้าตาทั้งสองเสียง
หนูไม่ได้ตั้งใจ
ลูกเองเบื้องหลังซินเดอเรลล่า
พันจะเหมือนกับพี่กี้กับพี่ดิวเบียบ
ดาบนั้นคืนสนองแน่
เก่งมากจ้ะ ดูไหมแค่อีอาคิโตสีส้ม
ลูกรู้ไหม มันหมายถึงอะไร
เบสคินีอินและซินเดอเรลล่าเบส
หมายถึงทรัพย์
ผู้ชาย
แล้ว
เป็น
เฮ้อ
ฮิกี้
มันหมายถึง
ไอซ์อีเฮียเอิร์ธอีนาด้าน
อำนาจ ทรัพย์สมบัติ
ทำแบบนี้สิบกับยี่สองหน้าตาทั้งสองเสียงพ่อจะเหมือนกับภัทรวดีกับวรการ
การล้างแค้น
อ๋อ
เปียบ
ถ้างั้นลูกขอร่ำรวยแบบเพชร
โมย่ากับซันน่าอันปังแมน
ดี ลูกขอเจ้าชายส่วนตัวนะ
ทำแบบนี้แม้หน้าตาทั้งสองเหมือนกับบุญศรีกับภัทรพลเบียวอยู่นี่จ้า
คุณลูกคุณลูกห้ามราระเร่งด่วนก่อน
ดูเหมือนอังเคิลแจกับบัตตะโกซัน ทำแบบนี้ เดี๋ยวสี่สิบห้าจากนี้ที่หนูว่าถูกแล้ว
เอา ซินเดอเรลล่า ฉันจะลบล้างมนตรานั้นแล้วก็จะเอาทุกอย่างที่เป็นของพวกเราคืนข้าแต่มหาพลังทั้งมวลแห่งสากลโลก
เก่งมากจ้า ปันปันฉีดวัคซีนเป็นบีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารัก
บิบดีบับดีบู
แม้หน้าตาทั้งสามเหมือนกับเวกับไม้เซงกับตอนเรีย ฉันซ้อนจูจมูก จนรวยเนาะ พลุสีเขียว ฟารา
จันทราและสุริยันจงหมุนกลับหวนย้อนวันเวลาและวารีจากวันเสวยสุขสมโภชของซินเดอเรลล่าสู่ช่วงของความ
กลางวัน กลางคืน
ของข้าเริ่มขึ้น
พายุ ใต้ฝุ่นแผ่นดินไหวคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้งเฮเกิลแอนด์เจเกิล ชิโนสุเกะ ตอน แผ่นดินไหวมาแล้ว มิสเอะฉันไม่รอเธอมิสเอะชอบขายที่ปูจ๋ากำลังแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้เดอะพิงซูสปูจ๋าดีใจมากหน้าตาเหมือนวิราสิงอาเปียบ
เชื่อไหมผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายในสิบห้านาที
อยากเป็นนักรบเป็นในวาทยาผู้มีนินไทสอง
ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน
ชินจังจังแก่น
ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ตอน แผ่นดินไหวมาแล้วฮะแผ่นดินไหว
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
คำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง
รู้ไหมทำไมคิมถึงชอบพีจอย เพราะพีจอยทำจากบิสกิตแท่ง บางกรอบ สอดไส้ช็อกโกแลตชั้นดีจากเบลเยียม
ตอนแผ่นดินไหวมาแล้ว
เกิดอะไรขึ้นล่ะ แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง ดูเหมือนธนพรตีชนาภาอย่างแรงแคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนม ยูเอชทีตราหมีเพิ่มดี
แผ่นดินไหวคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง
เอชเอ
ตอนแผ่นดินไหวมาแล้วฮะ
ชิโร่กลายเป็นนางฟ้าแล้ว ชิโร่ขึ้นสวรรค์ชิโร่ตกสวรรค์ มิซาเอะเป็นมนุษย์โมยาแล้ว
อ่า
ปั๊ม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 
มาปั๊ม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 แม่พูดตั้งกี่ครั้งแล้วอย่าเอาบราเทียบกับแม่มันเล่นนะชิโนสุเกะ
ชินจังใส่แว่นยกทรง ทำแบบนี้เหมือนนางฟ้าตกสวรรค์
คือเทวดาแห่งนมใหญ่ใหญ่
นี่เทวดาของนมย้ายใหญ่
สามารถเสกหน้าอกไข่ดาวหรือหน้าอกเล็กๆให้ใหญ่บูมขึ้นมาได้ยังไงล่ะ
ชินจังเป็นนางฟ้าตกสวรรค์
เหรอจริงเหรอถ้าอย่างนั้นนะเสกหน้าอกของฉันให้ใหญ่บึ้มที่ด้วยด้วยนะ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น เสกหน้าอกให้ใหญ่ มิสเอะหน้านมใหญ่ถ้าแบบนี้หน้าตามนุษย์เปรี้ยวอยู่นี่จ้ะ
แต่ตอนนี้ห้ามใช้ชิโนสุเกะกินนางเอกนะ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค งั้นฉันจะทำตามคำขอโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยนมนม
โอเคนั้นฉันทำตามคำขอ โอมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย หน้าอกนมย้ายใหญ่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 
นมใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยา
ฮะ ฮะ โอ๊ย
เก่งมากจ้า
ใหญ่ตุ้ม
ทำได้แล้วใหญ่ขึ้นแล้วหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นมากแล้วสั่นไหวไหวสั่นไหวไหว
ใส่ตุ้ม
มิซาเอะนมใหญ่ขึ้นทำแบบนี้หน้าตามนุษย์เปียบ สั่นไหวไหว
เอาหน้าอกคอยดาวหน้าอกไข่ดาวตุ้ม
แผ่นดินไหวคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง
อะไรกันเนี่ยฝันเหรอเนี่ย
อะไรกันล่ะ
ฮะ
ฝันเหรอเนี่ย
แผ่นดินไหวนี่ ฮะแผ่นดินไหว ล่ะ
ชินจังเต้นฮูล่าฮูล่าฮูล่าฮาวาย
มันไม่ใช่เวลามาเต้นฮุลาฮูลา นี่เคยสอนไว้แล้วนี่
นี่มันไม่ใช่มาเต้นระบำฮาวายนะ
นี่ นี่เคยสอนไว้แล้วนี่ถ้าสั่นกึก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 ต้องทำ
ไม่รับไม้ขีดไฟหน่อยแล้วครับ
ชินจังขีดไม้ขีดไฟ
ช่วยซื้อไม้ขีดไฟหน่อยครับ
แหม ขอเถอะของ
เดี๋ยวโดนชกแล้ว
สัญญากับแม่ข้อที่ห้าสิบสามตอนแผ่นดินไหวห้ามเล่นเป็นสาวน้อยไข่ไม้ขีดไฟเด็ดขาดเลย
สัญญากับแม่ข้อที่ห้าสิบสามไม่ไหว เดินขายด้วยการขายใช้ไม้ขีดไฟเด็ดขาด
เออเทียนมาด้วยกันแล้วกันนะ
เฮ้ยแค้นเหลือเก
เฮ้ยแค้นเหลือเกิินผีมาแล้ว
โอ้ยทำอะไรกันนี่คนพวกนี้คุณช้างคุณช้างมีงวงยาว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 
ชินจังโชปิ ช้างช้างช้าง
ใช่แล้วพ่อก็มีงวงยาวๆเหมือนกัน
คุณช้าง งวงยาวยาว
พอสักทีได้ไหมแถวเนี้ย
พอสักทีได้ไหม
แหมก็จับจ้องสักขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่การฝึกซ้อมมาดิ
เออ นี่ตามน้ำไปด้วยไม่ได้แล้ว
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวก็พอแต่ว่าที่ก็ถูกทิ้ง
ถึงจะอาบน้ำ
ชินจังฮิโรชิมันโปมากๆผู้หญิงแก้ผ้าไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวดอกแม่จะตีเอานี่ไงสึนามิไงสึนามิ
เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
แผ่นดินไหวแล้วจะเข้าห้องน้ำอยู่แต่แผ่นดินไหวฉันไม่รอ
ฉันไม่รอเธอ แผ่นดินไหวชินจังอีเกียว
และสุดท้ายนี้เป็น
เย่เย่เย่
ใกล้จะมาแล้วนะ
ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้นะ
ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ ชิโร่ขึ้นสวรรค์ ชินจังเต้นระบำฮาวาย ฮาวายมิเสฮาวาย ทำแบบนี้รู้สึกโน่นุ่มใหญ่แล้ว
อาบิ๊กเวฟ
บ้านรู้สึกสั่น พ่อแม่ชินจังเต้นแผ่นดินไหวระบำฮาวายรู้สึกสั่น
จบแล้ว ตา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  ไม่รอได้
แผ่นดินไหวคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง
อยู่แต่แผ่นดินไหวฉันไม่รอได้
เมื่อกี้อาบาแมนกับโมย่านี่บุญศรีนิพัทรพลอยู่นี่ทั้งสอง
เข้าห้องน้ำอยู่แต่แผ่นดินไหว
ฉันทำได้แล้วฉันทำได้ ทำแบบนี้ เบอร์เลขอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวริบอนจังทำแบบนี้เดี๋ยวสี่สี่กับสิบห้าแม่หน้าตาทั้งสองเหมือนกันที่กี้ได้ที่นี่วนเวียน เก่งมากจ้า ฉันทำได้แล้วฉันทำได้ฉันเล่นได้ต่อหน้าชินจังแผ่นดินไหวมาแล้ว
และสุดท้ายนี้
ไอซ์อีเฮียเอิร์ธอีนาด้านทำแบบนี้สิกับยี่สองอย่าเป็นไอคิงกับวรากาแล้ว มิใช่แผ่นดินไหวคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง
เป็นแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวฉันไม่รอเธอแผ่นดินไหวคำขอจากว่าที่คนถูกทิ้ง
ไหวแล้วถึงจะเข้าห้องน้ำอยู่แต่แผ่นดินไหวมันไม่รอนะ
เออเออเออหยุดเลยหยุดเลยมันบิ้วไม่ได้ปะโถไอ้พอเถอะหน้า และสุดท้ายนี้